ไม่ได้มีเพียงแค่ไทยและกัมพูชาเท่านั้นนะครับที่กำลังตึงๆกันอยู่ในภูมิภาคอาเซียน อีกหนึ่งคู่จับตาดูให้ดีครับ นั่นก็คือมาเลเซียและอินโดนีเซีย ล่าสุดนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียประกาศเลยว่า จะไม่ยอมสูญเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวในรัฐซาบาให้กับอินโดนีเซียครับ รวมถึงกรณีพื้นที่พิพาทกันสำหรับพื้นที่ทับซ้อนทะเลสุลาเวสีนะครับ โดยรัฐบอร์เนียวจะอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนพื้นที่ทับซ้อนทะเลสุลาเวสีจะอยู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกของเกาะบอร์เนียวนะครับ วันนี้ 5 สิงหาคม 68 ครับ เริ่มต้นจากมุมของนายกมาเลเซียอันวาอิบราฮิมก่อน ได้กล่าวเอาไว้ระหว่างเยือนเมืองโกตาคินาบาลูครับ เขาบอกว่ามาเลเซียจะปกป้องสิทธิ์และอธิปไตยของรัฐซาบาในการหารือกับอินโดนีเซียเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทในทะเลสุลาเวสี ซึ่งอุดมไปด้วยน้ำมัน โดยอันวาบอกเลยนะครับ ตามที่หนังสือพิมพ์มาเลเมล อ้างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถึงการหารือระหว่างการปรึกษาหารือประจำปีครั้งที่ 13 ระหว่าง 2 ประเทศ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่าเราจะเจรจาอย่างเหมาะสมโดยไม่ยอมแพ้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในการประชุม ไม่ใช่แค่การพูดคุยลับๆเท่านั้น เขาบอกด้วยว่าเราจะปกป้องทุกตารางนิ้วของรัฐซาบา เขาจะปกป้องหลักการนี้ เขาเลือกที่จะตอบคำถามนี้ตอนนี้ เพราะกำลังปกป้องซาบาในนามของรัฐบาลกลางอยู่ครับ ทั้งนี้มาเลเซียและอินโดนีเซียต่างก็อ้างสิทธิทับซ้อนเหนือพื้นที่ทางทะเลหมายเลข ND6 และ ND7 ซึ่งมาเลเซียเรียกว่าทะเลสุลาเวสี แต่ว่าอินโดนีเซียจะเรียกว่าอัมบาลัต เมื่ออันวาและประธานาธิบดีอินโดนีเซีย บราโบโว ซูเบียนโต ประชุมกันที่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อเตรียมการสำหรับการปรึกษาหารือประจำปี ทั้งสองตกลงที่จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว ก็มีความคาดหวังนะครับ ว่าทั้งสองประเทศจะสามารถหาหนทางข้างหน้า เพื่อแก้ไขปัญหาทวิภาคีที่มีมาอย่างยาวนานได้ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันนั้น อาจได้รับการเปิดเผยจากการประชุมของผู้นำอีก1เดือนต่อมา อย่างไรก็ตามเมื่อสมาชิกรัฐสภาจากรัฐซาบาของมาเลเซีย ซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ใกล้กับพื้นที่พิพาทมากที่สุด ซักถามอันวาในรัฐสภาเมื่อ 22 กรกฎาคม นายกอันวาก็เน้นย้ำว่ายังไม่มีการบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้าย เนื่องจากการหารือยังคงดำเนินต่อไป อันวาบอกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ว่าการหารือของมาเลเซียกับอินโดนีเซีย เกี่ยวกับพื้นที่พิพาทอัมบาลัตถือเป็นสัญญาณของมิตรภาพที่ดี และกล่าวด้วยว่านี่เป็นปัญหาพรมแดนระหว่างสองประเทศ และอินโดนีเซียก็เป็นพันธมิตร ประธานาธิบดีบราโบโวส่วนตัวก็เป็นเพื่อนกัน และเป็นเพื่อนของครอบครัว เขาต้องการให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ทีนี้นักวิเคราะห์ก็มองนะครับ แนวโน้มการพัฒนาร่วมกันระหว่างมาเลเซียและอินโดนีเซียยังคงอยู่บนโต๊ะเจรจารอการเจรจาเพิ่มเติม แม้ว่าจะมีการตั้งคำถามเรื่องรัฐซาบา และทางเลือกนี้ไม่ได้กล่าวถึงในแถลงการร่วมในวงปรึกษาหารือประจำปี ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาในแถลงการผู้นำยินดีกับความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องในการเจ